แบบว่าย่านยุงบ่เต็มก่อนนะเพราะว่าอยู่พุ่นก็สิมีงานบุญ
สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศ
ก็เลยมาก่อน
ดีครับวันนี้
มื้อที่แรกตั้งใจว่าสิมาพุ่นละแต่ว่า
บ่มีแดด มี FC มาหาครับ
มื้อนั้นคนก็สิหลาย
จากอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เพิ่นก็สิมา ซอยเฮ็ดบุญกฐินนำครับ
ว่าจะสิเก็บอันใดหรอ เก็บบ่ถูก อยู่บนรถ ทำเลย นะคะ สิกลับไสแต่นี่กลับสกลพุ่นบ่หรือกลับ
บ่ยังบ่ได้กลับค่ะต้องกลับไปอันก่อน
กลับอุบลบ่ครับ
อุบลกลับอุบล
กลับอุบลก่อนค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่สกลแต่ว่าเพิ่น
หนูทำงาน ดีใจคนบ้านเข้ามา
ทำงานอยู่อุบลครับ อยู่อุบล
ค่ะ
หลายคนอยู่
กับอุบลศรีสะเกษก็บ่ไกลกันนะครับ
มื้อนั้นที่ไปอันตะวันแดงนั่นก็เบิ่งแต่คลิปเพราะว่าใกล้ๆบ้านเลยห่างอยู่กิโล
เดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ก่อน
ห่างกิโล
แม่
นี่จะแลกไหมจะแลก
แรกแรกค่ะ
แลกก็ได้ครับ
ไม่จะแลก
แม่จะแรกเหรอ
แลก แลกในหั้นก็ได้
แลกแล้วเสียบบ่สิเฮ็ดเบิดหั้นนะความตั้งใจมาแล้ว
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
สำหรับกฐินก็
มาจากสกลนครจ้ะ
ทอดวันที่5ครับ งานวันที่4ที่5แต่ว่าทอดวันที่5 พฤศจิกายน
อันเอาสมุดให้เพิ่นเขียนนะ
เร็วๆนี้แหละครับ
แล้วก็จำนวนนะคะ
พฤศจิกายนสิฮอด
ชื่อนามสกุลแล้วก็จำนวน
ติดตามตั้งแต่คลิปแรกเลยตั้งแต่มือไปออดิชั่นกับพ่อเอกกับแม่หน่อยกับน้องอิง มันเด้งขึ้นมาเองได้เด้งเว้าแล้วขนลุกยังว่าบ่เคยเบิ่งหมอลำ อายุ65ปีนี่บ่เคยเบิ่งหมอลำเลยบ้านอยู่บ้านนอกแต่ว่าบ่เคยไปนั่งเฝ้าหมอลำเลยลูกใหญ่มานี่บ่ทันได้เห็นหมอลำจักเทื่อที่ว่าไปนั่งเฝ้าหน้าหมอลำนี่บ่มี
65 แล้วบ่ทันได้เฒ่า
65ก็ยังงามอยู่
แม่พร้อมครอบครัวไหม
เอาพร้อมครอบครัวก็ได้ พร้อม
ไปเป็นฝูงเป็นฝูง
แม่ก็เกษียณได้4-5ปีนี่ละทำงานชลประทานค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
1,000ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นที่ เดี๋ยวหนูทำด้วย
ให้น้ำน้องตั้งแต่มือพุ่น
ไอ้นะ
ไปถ่ายรูป
จนว่าลูกเลยว่าป้าดแม่ว่าซั่น
ไปถ่ายรูปกับน้อง
น้องขึ้นไปนอนแล้วนะ
บ่ครับเพิ่นเก็บของอยู่
เดี๋ยวให้น้องเก็บของก่อน
เก็บของเตรียมของ
ของหนู ของหนูอยู่บนรถ
เพราะว่ามื้อนี้สิ ไปขอนแก่นครับ
เดี๋ยวหนูเอาบนรถก่อน
กำลังเตรียมของกัน
ขณะอยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นก็เรียนมัธยมโรงพยาบาลอันมัธยมวานอนแม่นบ่
อันแม่น้อยบ่ได้เรียนมัธยมจ้ะแม่น้อยจบแค่ประถมก็มาเฮ็ดงานเลย แม่น้อยสู่ชีวิตมาตั้งแต่อายุ14 ปี
เพราะว่ามีหมู่เป็นครูอยู่มัธยมวานอนหั่นเพิ่นได้ผัวตำรวจ
ได้เรียนแต่น้องชายจ้ะน้องชายผู้หลา
ก็สิบ่รู้จักบ่ดาบอ้อยนะ
รู้จักอยู่จ้ะ
ตำรวจ เนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน
ลอตเตอรี่ก็
แม่นหลาย
มาแบบบ่ขาดสายครับ
280เลยเลยครับแผงนี่
เทื่อสิฮอดค่ำก็สิ
หลาย
หลายเจ้าอยู่ครับ
ผู้ใดเข้าไปผู้ใดขายบ่
เสื่องไว้ก่อนเด้อเสื่องไว้ก่อน
มาจากอันนี้ละทุ่งไร่ทุ่งนาคือกันนั่นล่ะ
แม่น
ไปเรียนหนังสือก็เลี้ยงควายคือกัน <laughs> เลยจังไดเห็นน้องนอนกับควายก็ได้โอ้ยแต่แม่นคือชีวิตฉันแต่ยังน้อยเนาะซั่นเนาะ
ยิงเพิ่นจะถ่ายรูปนำเด้อ
เอาของ
เก็บของก่อนนะลูก เบิ่งคลิปอยู่คู่มือยังอยู่ดอกอธิษฐานให้คู่มือ
ดีใจให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ให้มีคนฮักคนหยังหลายๆ
หลายสาม สามสี่คืออะไรหมดแล้ว
มื้อนี้ก็ จะเอารถตู้ไปคืนนำครับ ไปสองคันครับมื้อนี้ แล่นตามหลังกัน
ขายอยู่ปกติ
ตัวนี้ล้าง เข้าศูนย์ล้างเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เรียบร้อยครับ
มีไหมลูก
มีครับ
มีแต่ลอตเตอรี่นะ ใบละร้อยเงินพ่อ
อุ้ยมาให้กอดแม่นี่ล่ะ
ลุง
ค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะ มาแต่บางโคน
มันใบ 65มันเล็ก
ติดตามแต่มือเล็กเลย
อันนี้เอาไปได้บ่
นั่นดิเพิ่นมาเหรอถ่ายรูปนำเพิ่น
โอ้โห
ถ่ายรูป
ทำไมมันใหญ่อย่างนั้นน่ะ
จะมาถ่ายรูป
มันแบบไซส์ใหญ่
มันใหญ่มาก
เปลี่ยนได้อยู่
ถ้าไม่เอาผมถามว่าเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมันมีเล็กกว่านี้ไหม
มี
มีไปเอาอีก อันนี้เอาไว้เลย
เอาไว้ใส่อย่างอื่นใส่ผ้าห่มใส่หยังได้
นี่รุ่นเนี้ยลุง
ใบละ60 บาท
อืมเอามาสองใบ
เตรียมข้าวของครับ
อันนี้มันใหญ่โพดอันนี้เขาได้ฮอตคน
ใส่ของโฮมได้อันนี้
เป็นตะสื่อมาไว้ได้
บ่แม่นมันเวลาเอาใส่เขามันสิออกมามันสิบ่ค่อยใหญ่บ่
มันใหญ่
มันใหญ่
บ่
มันกว้าง
เอาเล็กกว่านี้ลูกเอาเท่านี้
เอาเท่านั้นน่ะใบละ50หรือเท่าไหร่
อืมนั่นแหละ
เอาใบเท่านั้นแหละ
นี่ใหญ่อันนี้เราไม่เป็นไรเราเอามาใส่ของได้
ใส่ของโฮมใส่หยัง
ใส่ตุ๊กตาใส่อะไรได้
ตุ๊กตาก็ได้
คุณน่ะ
ใส่ตุ๊กตาได้หลายแฮง
มาแม่หน่อยมาถ่ายรูปน้ำแน่นี่
มาถ่ายรูป
บ้านเดียวกันน่ะ
บ้านเดียวกัน
เขาเอาไปว่างในสองคน
โอ้ยเขาได้สามคนหมดได้น่ะ
เออมาคนบ้านเดียวกัน มาเมียพ่อเอก
ครับ
ให้
ให้ปานางก็ได้
ไปเสียบใส่
รวยๆทั้งผู้หายทั้งผู้รับ
ที่บอกว่าอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่
ไหน
อ๋อ กระดาษทิชชู่
ปาว่านก็เบิ่งมันเป็นอีหยังเป็นสัน
มันเป็นทิชชู่ไง
ๆทำไงบ่ หนาดี
ตัวนี้เดียวหนึงเหรอ
ที่เขามาปูอันนั้น
ครับ วันนี้อากาศดีครับวันนี้บ่ฮ้อน
จานรองใช่ไหม
แต่ว่าแต่ลุงเขาจะให้คนละแผ่น
ถ่ายกับน้อง
ได้ถ่าย
เอาถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่ ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
ถ่ายคู่ก่อนไหม
เอาเลย
ถ่ายสามคนก่อน
สามคนก่อนก็ได้อยู่กลางลูกดอบ่นั่งดอ นั่งดอ
อ๋อบักโดมาหยังล่ะโด
เขาดูหนูทุกวัน
โด
โย่ออกไป
บักโดจะเข้ากล้องของเขาเหรอ
ดูเลยก็ได้
หนึ่ง
รักษาสุขภาพด้วยเด้อ
ขอให้ปังๆนะคะ
ปังๆดังๆยิ่งขึ้นไป ดังเงานานละ
จะติดตามไป คุณค่ะ
เมื่อหรือเปล่าคะ
ค่ะ กะสิเลาะได้บัดนี้นะ สิเลาะออกคนได้ต่อละเด้ได้ต่อบุญละเด้ ได้ไม่เห็นละสมใจละเห็นน้องก็เห็นละ
น้องน่ารัก
น้องน่ารักน้องถ่ายรูปขึ้น
พอดีตัวมาไอ้
แม่ย่ำคนบ่หลายเนาะ
ตอนแรกว่าจะไป3 โมงเช้าไหน
บ่โอ้ยอธิษฐานว่าสั่นเด้
มันมีคนมาเปลี่ยนเป็นเพียง
อ จ้า อธิษฐานว่าซั่นเด้อให้ได้เจอ แม่นบ่เจอก็ให้ได้เฮ็ดบุญนำลูกก็ว่า
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ
ไปวันที่ 4 เป็นไงบ่